พร้อมกันแล้ว ไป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 เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว อันนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านอร่อยริมทางแนะนำเลยนะคะ เด็ดมาก เดินบ้านว่ะ โดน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  โดนไปบินโดนบินโดน ตายไปแล้วบินบินโดนบินโดน บังชู สวัสดีค่ะ วันนี้เตรียมตัวจะไปแคมป์กันอีกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเตรียมตัวออกจากบ้าน วันนี้ที่ไปนี่ยังไม่รู้เลยนะว่าชะตากรรมจะเป็นยังไง เพราะว่า บอกเลยว่ามืดฝนมากด้วย ท้องฟ้าคือแบบ มืดมาก เพราะว่าเราดูพยากรณ์อากาศเขาบอกฝนจะตกตลอดอ่าที่เราไปเลยนะ ก็ต้องมาลองดูกันว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูนะคะ รอบนี้เราไปกันหลายวันของก็จะขนกันแบบเยอะๆนิดนึงนะคะนี่เพราะว่าไปอยู่กันหลายวันเราก็จะเตรียมของแบบสำหรับไม่ต้องออกไปซื้ออะ เธอเป็นอะไรไม่รู้ อยู่อย่างเงาเงา สโมสโม ไปเที่ยว เข้ามา ชีวิตดีๆ ไปไหนแล้วล่ะ
เอานี่ไง
อันนั้นแอร์เมสรุ่นใหม่เหรอ
เฝ้าของ
ในหันมาดูหน่อยสิ อันนี้พี่อันนี้แอร์เมสรุ่นใหม่เหรอ
ใช่ รุ่นนายพราง เข้าอีก
ไปกี่วัน <laughs> ไม่มีคำตอบ ไปกี่วัน ไม่รู้ไปเรื่อยๆ Let's go ไปกันจ้า พร้อมกันแล้ว ไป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 เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว เพื่อนๆคะ ตอนนี้หน่อยกำลังจะเดินทางไปที่สวนผึ้งราชบุรีนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเส้นที่เป็นเส้นพุทธมณฑลเนี่ยคือจะมีร้านขนมอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าร้านอ่าขนมฟูร้านเนี้ยขนมอร่อยมากเขาขายเพียงแค่กล่องละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะซื้อขนมร้านนี้เนี่ยติดไปกินที่แคมป์ด้วยนะคะ เอาเมอแรงค่ะ เอาสอง อันนี้เหลือแค่นี้ นี่เหรอคะ อันนี้มีอีกไหมคะ อ๋อ ยังมีอยู่แค่นี้เนาะ งั้นเอาอันนี้กล่องหนึ่งแล้วก็อันนี้กล่องหนึ่งค่ะ แล้วก็เค้กกล้วยหอมสองค่ะ เดี๋ยวลองมาดูอีกเพื่อนๆว่ามีอะไรน่ากินอีกบ้าง แล้วก็เอาเป็นเนยนมค่ะ อ่า ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ สามกล่องร้อยใช่ไหม อีกสองกล่องเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นขนมกล่องค่ะ แล้วก็นอกจากจะมีขนมแล้วนะคะ พี่เขาก็มีเป็นอันนี้ด้วยเครื่องดื่ม อันนี้หน่อยชอบกินมากเลย เป็นฟองเต้าหู้ อันนี้มันจะเป็นรสรสหวานน้อยนะคะ อร่อยมาก นี่ค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่
สามร้อยสามสองห้า
สามร้อยกว่าบาทนะ เดี๋ยวสแกนจ่ายนะคะ เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ อร่อยมากเลย
ทางไกลค่ะแล้วใช่ไหม
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ต้องมานะคะร้านเนี้ย เราได้ขนมมาเพียบเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาไปทานที่สวนผึ้งนะคะ งานแวะตลอดทางเพื่อนๆ อันนี้ก็แวะมาที่ซาลาเปาวราพรนะคะ ซาลาเปาที่อร่อยที่สุด สวัสดีค่ะ เอาซาลาเปาไส้หมูสับสองค่ะ ค่ะ อันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย เปิดเจ็ดโมงเช้าเลยเหรอ อันนี้สาขานี้เปิดไวมากนะคะ หน่อยแนะนำเพื่อนๆที่เป็นทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะคะ ถ้าดูคลิปหน่อยอยู่เนี่ย ถ้ามาเมืองไทยเนี่ยแล้วก็อยากจะกินแบบซาลาเปาอร่อยๆเนี่ยต้องมาของวราพรบอกเลยว่าอร่อยทุกรส แล้วเนื้อแบบโอ้โหสัมผัสอร่อยที่สุด แป้งนุ่มนะคะ แล้วก็ไส้แน่นมาก ค่ะ แล้วก็ต้องมาเจอร้านอร่อยริมทางนะคะ อร่อยเด็ดนะคะข้าวเหนียวหมูพวงเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน เดี๋ยวซื้อไปกินด้วย
ครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้มีทั้งหมูทั้งเนื้อใช่ไหมคะ
ครับมีทั้งหมูทั้งเนื้อ
ขอถ่ายแมสนะ
ห่อหมกก็มีนะ
จ้า
แหนม
เอาหมูพวงขายไงคะพี่ เอาหมูพวงสิบพวง อันนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านอร่อยริมทางแนะนำเลยนะคะ เด็ดมากถ้าใครที่แบบว่า เจอตามข้างทางถนนต่างๆเนี่ยต้องแวะทานเลยนะคะ หมูพวงพวงละสิบบาท อร่อยเด็ดเอาเนื้อห้าค่ะ อันนี้แหนมสุกไหมคะ อ๋อเหลืออันเดียว แล้วก็ขอข้าวเหนียว เอาห้าห่อค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกนะคะ เอาเป็นน้ำพริกสองถ้วยด้วยค่ะ ด้านนี้จะเป็นเนื้อนะคะ ร้านหมูพวงพี่เขาจะขายทุกวันนะคะ หยุดวันอาทิตย์วันเดียว แล้วก็ location จะอยู่ติดกับร้านซาลาเปาวราพรนะคะ จะเห็นง่ายมากๆเลยลองแวะซื้อทานดูนะคะ ถ้าหากว่าใครจะเดินทางไปนครปฐมหรือว่าไปสวนผึ้งเช้าๆอยากหาอะไรทานในรถก็ลองแวะที่ร้านพี่เขาดูนะคะ เอาล่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงกันที่สวนผึ้งนะคะ ที่พักแถวดินตะนาวศรีแล้วอีกที่หนึ่งอันนี้จะชื่อว่าไร่ภูเคียงธารนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปเดินสำรวจพื้นที่กันนิดนึงก่อนเข้าพักว่ายังไง ที่นี่มีกิจกรรมเยอะด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งขี่ เอ ที วี นะคะพายเรือคายักแล้วก็ยังมีอะไรอีกนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง เนี่ยนะคะ มีล่องแก่งเพนบอล เอ ที วี เดี๋ยวเราลองเดินไปดูทางด้านหลังตรงนู้นแล้วกันนะคะ ไปสำรวจพื้นที่จุดกางเต็นท์กันก่อนดีกว่าค่ะเพื่อนๆ จะมีที่พักเป็นแบบบ้านพักแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักแบบต่างๆ ด้านในกันนะคะสำหรับคนไม่อยากกางเต็นท์แต่อยากจะมานอนห้องพัก นี่ก็จะเป็นห้องพักอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็สามารถมาเช่าแบบนี้ได้เป็นครอบครัว แล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าบ้านเจ้าของบ้านหรือว่า เป็นห้องพักให้เช่าด้วย แต่จริงๆที่นี่มีห้องพักให้เช่าเยอะมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่กางเต็นท์ บริเวณกว้างขวางมาก เลือกได้เลยจ้ะ จะกางตรงไหนจะกางริมน้ำกางสนามหญ้า ไปให้สุด หรือใครอยากจะพักแบบสไตล์โดมแบบนี้ก็มีนะคะ หวานหวานละมุนละมุนไปอีก เป็นสเต็ปขั้นบันไดตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้สนุกแล้ว ฝนตกค่ะ แล้วก็ตกหนักด้วย เมื่อกี้ลงไปเล่นน้ำนะคะ ก็เรียบร้อยเลยค่ะ ทับหลุด แต่ว่าตอนนี้โอ้โห เมื่อกี้รีบมาก ตาบาดเชือกเจ็บมากเลยนะคะ ฝนกำลังตกแบบโอ้โห จริงจังมากๆอ่ะ เอาซะเละเลยนะคะ งานเนี้ย เละกว่านี้ <laughs> เรากำลังเล่นน้ำตกอยู่ตรงนู้นนะคะ กำลังเล่นกันแบบโอ้โห สบายใจเชีย มันเกิดอะไรขึ้นกับเรา เพื่อนๆเห็นไหมมีคนมาพายเรือเล่นกันด้วยนะ เนี่ยตรงบริเวณด้านหน้าที่พักเราเลยล่องแก่งล่องแก่ง
ที่พักที่พักที่เนี่ยเขาก็มีบริการล่องแก่งนะคะ เขาบอกว่าหนึ่งชั่วโมงสองร้อยห้าสิบบาท
ที่นี่บริการฝนฟรีด้วย
น้องเซ็กซี
แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดไปขโมยอ่ะ
่
ฟรี ติดคุกสามปี
ไปเดี๋ยวเราจะไปลงน้ำกันอีกรอบนึง เซ็งเลยกำลังสนุกเลย
ฮะ
ฮะ
ล่องไปไหนอ่ะ
เขาเก็บแล้วหมดชั่วโมง มาสุดทางแล้ว ลงน้ำจ้า ไอ้ไอ้ลื่นไอ้เหี้ยเจ็บตูดไอ้ แม่งเลย ลื่นเฉยเลยอ่ะโอ้ยเจ็บตูดอ่ะ ว้ายไอ้ จริงๆหายเจ็บเลย บ้าจริง อะไรวะเนี่ย เพื่อนๆดูน้ำดูน้ำ ดูน้ำ สวยมาก เอ้ยเอ้ยโอ้ย น้ำแรงมาก วู้ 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 วู้ลอยว้ายลอย น้ำโคตรแรง เฮ้ย
พี่หน่อยมึง
เกิดมาก
มองเรือด้วยนะ
เรือมากระแทกหัวนะ
เดินสร้างว่ะ
ฟ้ายืนฟ้าถือดิ
มันคือเด็
โดนโดนโดนพินโดน
ก
พินโดนไปพินโดนพินโดน
ไหนมาแล้ว
พินพินโดนพินโดน
โอ้ย
เอ๊ะต้องสูงกว่านั้นพินโดนพินโดนสูงกว่านั้นต้องสูงกว่านั้นดิถ้าพินโดน
โอ้โหน้ำแรงชิบหาย โดนโดน น้ำก็แรงอ่ะ หุยไปกินโคตรเจ็บปูดเลยอ่ะ กินโดนกินโดน กินโดน โอ้ยบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆตอนนี้คือแบบโหเย็นมากนะคะเย็นสุดๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคือมันแบบฝนกำลังตกด้วยอ่ะ เห็นไหม คือน้ำไหลแรงมาก
ปากเข้าตลาด
อ๋ออันนี้น้องสาวนะคะฝากช่องกระต่ายสะพายเป้ด้วยให้น้องบอก <laughs> ของน้องนี้จะมีแบบเลี้ยงหนูเกตบี้นะคะเราไปดูกันได้ขึ้นเดี๋ยวขึ้นช่องให้เดี๋ยวขึ้นช่องให้ น้ำมันจะแบบแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆคือถ้าปล่อยตัวลอยไปกับน้ำมันก็จะไหลไปเลยค่ะคือน้ำมันแบบแรงมาก น้ำโคตรแรง เพื่อนๆคะนี่เพิ่งขึ้นมาจากเล่นน้ำตกนะคะเดี๋ยวเราจะไปขับ เอ ที วี เพราะว่าตอนแรกเนี่ยอากาศมันร้อนมากก็เลยกะว่ายังไม่ขับก่อนแต่ทีเนี้ยเราไปเล่นน้ำตกมันมาใช่ไหมแล้วก็เห็นว่าเอออากาศมันกำลังดีมากเดี๋ยวจะไปขับ เอ ที วี กันค่ะ เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวจะไปกับน้องสองคนนะคะ โอ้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  Oh, it's so amazing! Wow, so beautiful!
ให้น้องน้องถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
Very beautiful!
ห้องเป็นฝรั่งเหรอ
It's so amazing! Wow, very nice!
ให้หน่อยให้
โห ลูกอันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหดกมาก เมื่อกี้ทางเจ้าของรีสอร์ทบอกว่าเก็บกินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกัน <laughs> เยอะเลย เพิ่งเล่นน้ำมาเสร็จ โอ้โห ร้อนมากเลยนะคะ เดินเก็บภาพบรรยากาศตอนนี้เหงื่อแตกเต็มหลัง เดี๋ยวจะต้องอาบอีกสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวเมนูเย็นนี้จะเป็นอะไรกันไปดูกันดีกว่า มือย่างอันดับหนึ่งของทริปนี้ค่ะ เรื่องย่างไว้ใจเขา เรื่องกินไว้ใจเรา
อืม
<laughs> อันนี้เป็นซี่โครงย่างนะคะ จะเป็นแบบสูตรเกลือพริกไทยกับหมัก
Jack Daniel แอปเปิล
Jack Daniel apple ผสมกระเทียมเป็นสูตรหมัก งานซี่โครงเนี่ยโอ้โห งานไฟกำลังแดง ว้าว วันนี้เราจะกินซี่โครงย่างกันนะคะทุกคน สวัสดีวันเดินทางกลับนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว ตอนนี้ชาวเราเดอะแก๊งเตรียมตัวเคลียร์พื้นที่แล้วก็เก็บของกันนะคะ เตรียมตัวเคลียร์ของถอดไฟแล้วก็พร้อมอาหารมื้อเช้า เดี๋ยววันนี้เก็บยับเลยจ้ะ เพราะว่าทริปที่มานี่คือแบบฝนตกแล้วแบบเละมากถัง แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปล้าง เพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบบรรยากาศแบบริมน้ำแล้วก็แช่น้ำได้แบบนี้หน่อยแนะนำนะคะที่ภูเคียงธารนะคะที่ สวนผึ้งราชบุรีบรรยากาศดีมากๆ แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะติดหน้าฝนนิดนึง ถ้ามาก็เตรียมทับมาดีๆแล้วกันเพราะว่า ฝนเหมือนจะมาเกือบทุกวันเลยที่มาพักนะคะ
บ๊ายบายแล้วบายแล้ว
บ๊ายบายเราจะกลับแล้ว
บายแล้ว
เพื่อนๆคะตอนนี้เราเตรียมตัวกำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ด้านหลังตรงนี้เป็นน้ำตกที่เราเล่นกันทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ในคลิปนี้นะคะ ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากตามมาพักกันที่นี่ก็ลองเข้าไปดูใต้ description คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ หน่อยปิดคลิปจบเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปที่ไหนกันอีก ติดตามกันได้เลยที่ช่อง Kingkong Family อย่าลืมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ